กระหึ่มเวียดนามเปิดค่าเหนื่อยออมสิน ศศิภาพรย้ายไปเล่นให้เล้าไก่ในเวียดนาม ฟันค่าเหนื่อยเหนาะๆ 50,000 US หรือว่า 1.7 ล้านบาท งานนี้ทำเอาชาวเวียดนามตาโต เล่นแค่ไม่กี่เกม แต่ว่าได้ค่าเหนื่อยขนาดนี้ไม่อิจฉาได้อย่างไร เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch ASEAN ครับ ครับนอกจากซุปเปอร์สตาร์อย่างปลื้มจิตที่เดินทางไปเล่นวอลเลย์บอลในเวียดนามฤดูกาลนี้นะครับ ก็ยังมีอีกหนึ่งผู้เล่นทีมชาติไทยที่เดินทางไปเล่นวอลเลย์บอลในเวียดนามด้วยเช่นกัน นั่นก็คือศศิภาพรจันทวิสูตรเจ้าของตำแหน่งตัวตบหัวเสายอดเยี่ยมไทยลีกปีล่าสุด โดยที่ในปีนี้นะครับ เธอจะลงเล่นให้กับทีมเล้าไก่ในฤดูกาลที่จะมาถึงสำหรับค่าเหนื่อยของออมสินนะครับ ล่าสุดก็มีการเปิดเผยตัวเลขออกมาจากสื่อของเวียดนาม ที่ระบุว่าออมสินนะครับได้ค่าเหนื่อยสูงถึง 50,000 US ดอลลาร์หรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ 1.7 ล้านบาทต่อฤดูกาล ซึ่งตัวเลขดังกล่าวนะครับก็ทำให้ชาวเวียดนามเนี่ยมีการพูดถึงกันอย่างมาก ว่าน่าอิจฉาที่เธอมาลงเล่นแค่ไม่กี่นัดเท่านั้นก็สามารถทำเงินได้สูงขนาดนี้ และสำหรับทางออมสินเองนะครับเคยมาเล่นให้กับทีมไทยบินในเวียดนามมาแล้ว ดังนั้นการมาเล่นที่เวียดนามในครั้งนี้ เธอก็ไม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวมากนัก เอาละครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันเลยดีกว่าว่า แต่ละคนจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อตัวเลขค่าเหนื่อยของออมสินในครั้งนี้ เริ่มที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนแรกนะครับ คนแรกก็กล่าวถึงค่าเหนื่อยของออมสินว่าน่าอิจฉามาก เธอลงเล่นแค่ 4-5 เกม ก็สามารถทำเงินได้อย่างมากมายขนาดนี้ เธอน่าอิจฉามาก และจากความคิดเห็นนี้ก็มีคนนะครับมาให้ข้อมูลว่าไม่ใช่แค่ 4-5 เกมเท่านั้นนะ แต่ว่ายังมีเกมในรายการชิงถ้วยรางวัล และเกมกระชับมิตรทุกประเภทอีกด้วย และจากนั้นก็มีคนนะครับมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ว่าลงเล่น 4-5 นัด แต่ว่ายังต้องซ้อม และเล่นนัดกระชับมิตรร่วมๆประมาณ 1-2 เดือน ไม่ใช่แค่ 4-5 เกม มาที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ คนนี้ก็เข้ามาตั้งคำถามว่า ปีที่แล้วที่เธอมาเล่นที่เวียดนาม ตกลงแล้วเราได้กำไรหรือว่าขาดทุน และจากคำถามตรงนี้ก็มีคนตอบว่า เธอพาทีมไปได้ไกลแค่รองแชมป์เท่านั้น ตอนนี้ฉันรอชมการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ไม่ไหวแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวเพิ่มเติมว่าตกลงปีนี้เธอจะพาทีมได้ที่ 2 หรือว่าที่ 3 และจากคำถามนี้ก็มีชาวเวียดนามนะครับ มาให้คำตอบว่า ปีนี้เล้าไก่ไม่น่าจะติด 3 อันดับแรก ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องของแชมป์เลย แต่ว่าความคิดเห็นต่อมาคนนี้ก็เข้ามาแสดงความกังวลว่าแต่ว่าฉันยังกังวลว่าผู้เล่นไทยเหล่านี้จะเป็นสายลับเพื่อป้องกันไม่ให้เวียดนามคว้าแชมป์เหรียญทองซีเกม การใช้เงินเพื่อจ้างผู้เล่นเหล่านี้อาจไม่ใช่เรื่องดีก็ได้ มันช่างน่าเสียดายที่ผู้เล่นในประเทศไม่รู้จักวิธีการวิ่งอย่างมีกลยุทธ์ เหมือนกับการเล่นของไทย ผู้เล่นเวียดนามไม่มีแรง แถมวิ่งเหมือนกลัวว่ากางเกงจะหลุด และความพยายามก็ยังไม่มากพอ แต่ว่าจากความคิดเห็นนี้ก็มีคนนะครับมากล่าวแย้งว่าฉันสนับสนุนการจ้างนักกีฬาต่างชาติเข้ามาเล่นในเวียดนาม เพราะว่ามันจะช่วยปรับปรุงคุณภาพการเล่นของนักกีฬาในท้องถิ่น และนักกีฬาเวียดนามก็จะค่อยๆเล่นดีขึ้น ด้วยการทุ่มเงินจ้างศศิภาพรเข้ามา งานปาร์ตี้ครั้งนี้ต้องสนุกอย่างแน่นอน มาที่ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับกล่าวว่าที่เธอได้รับเงินเดือนที่สูงขนาดนี้ เพราะว่าในแต่ละเกมเธอจะช่วยแนะนำเคล็ดลับในการเล่นให้กับผู้เล่นท้องถิ่น ฉันคิดว่านี่คือโบนัสชั้นดีที่เหล่านักกีฬาเวียดนามได้รับเลยละ มาที่คนต่อมาครับ คนนี้ก็กล่าวถึงศศิภาพรว่า มาดูกันว่าเธอจะคุ้มกับค่าจ้างที่มหาศาลขนาดนี้ไหม ส่วนความคิดเห็นต่อมาคนนี้เข้ามากล่าวแสดงความคาดหวังว่าการได้ศศิภาพรเข้ามาร่วมทีม บางทีคราวนี้เราอาจจะสามารถดับไฟตู้เย็นได้ก็ได้ มาที่ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับคนนี้ก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลในเวียดนามของเธอ ทั้งที่ในคราวที่แล้ว ทีมในเวียดนามยังไม่ได้กำไรอะไรเลย ส่วนความคิดเห็นต่อมากล่าวถึงทีมเล้าไก่ต้นสังกัดของศศิภาพรนะครับ กล่าวว่าเกมลุกของเล้าไก่ดีแล้ว ต้องมาดูว่าเกมรับจะดีหรือไม่ มาที่ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ คนนี้ก็แสดงความรู้สึกว่าฉันรักศศิภาพรมากเลย โดยเฉพาะดวงตาของเธอ เธอกำลังจะกลับมาโชว์การแต่งหน้าที่ดีที่สุดอีกครั้ง ซึ่งก็คล้ายกับความคิดเห็นต่อมานะครับที่กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า เธอมาเวียดนามเพื่อเปิดคอร์สสอนแต่งหน้าโดยเฉพาะ ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ คนนี้ก็กล่าวถึงศศิภาพรเพิ่มเติมว่า ถ้าหากว่าคุณมองย้อนกลับไปที่ประสิทธิภาพของเธอ แน่นอนว่าการดึงเธอมาที่นี่ มันเป็นเรื่องของธุรกิจอย่างไม่ต้องสงสัย ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้ก็มาวิพากษ์วิจารณ์ว่าสโมสรใช้เงินไปอย่างมากมายในการจ้างผู้เล่นมาเล่นที่นี่ แต่ว่าทำไมถึงไม่ประสานงานกับผู้จัดการแข่งขัน ให้เพิ่มเกมการแข่งขันให้มากกว่านี้ เพื่อรองรับแฟนกีฬาที่น่าจะมีจำนวนมากขึ้น ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ คนนี้ก็มาตั้งข้อสังเกตในเรื่องของน้ำหนักตัวของออมสินว่า แล้วกันสิ ดูเหมือนว่าน้ำหนักตัวของเธอจะเพิ่มขึ้นอีก 2-3 กิโลใช่ไหม และจากความคิดเห็นที่พูดถึงน้ำหนักตัวของออมสิน ก็เลยทำให้ชาวเวียดนามอีกคนนะครับมากล่าวว่า เธออาจจะมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น แต่ว่าเธอก็ยังมีคุณภาพที่ดีอยู่ มาที่ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ กล่าวว่านอกจากบุคลิกของศศิภาพรที่อ่อนโยนแล้ว จิตใจของเธอก็ยังอ่อนโยนด้วย ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ก็เข้ามาเสนอแนะว่า แต่ว่าฉันกลับคิดว่าควรใช้เงินตรงนี้ไปลงทุนกับนักกีฬารุ่นใหม่น่าจะดีกว่า บางทีอนาคตเราอาจจะได้ทีมวอลเลย์บอลที่ยอดเยี่ยมก็ได้ ต่อมานะครับคนนี้กล่าวถึงรายได้ที่ทางออมสินได้รับจากทีมในเวียดนามว่า ลงเล่นแค่ไม่กี่เกม ก็สามารถสร้างรายได้ได้มากมายขนาดนี้แล้ว ดังนั้นเธอจะไปเล่นที่เกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นให้เหนื่อยทำไม ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้ก็มีการกล่าวเปรียบเทียบทางออมสินกับตู้เย็นว่า เมื่อไหร่ที่ศศิภาพรไปเจอกับตู้เย็น เธอก็จะโดนดับไฟ ผู้หญิงคนนี้แข็งแกร่ง แต่ว่ามักจะผิดพลาด ชิงช้า และการป้องกันก็ไม่ดี ฉันคิดว่าผู้เล่นคนนี้เล่นดีเฉพาะในไทย แต่ว่าที่เวียดนามเธอไม่ค่อยโดดเด่นเท่าที่ควร มาที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ เราอาจจะโชคดีก็ได้ที่ได้เธอกลับมา ดูเหมือนว่าทีมเล้ากายจะมีความทะเยอทะยานอย่างมาก ต่อมาครับกล่าวถึงศศิภาพรว่าศศิภาพรเต้นเก่ง แต่ว่าดูเหมือนว่าการตบของเธอจะธรรมดาไปหน่อย ความคิดเห็นต่อมาครับ ยินดีต้อนรับเข้ามาร่วมทีมศศิภาพรน่ารักมาก ความคิดเห็นต่อมาครับถ้าหากว่าตู้เย็นรู้ข่าวนี้ เธอคงจะต้องยิ้มนิดๆที่มุมปาก ต่อมาครับ คนนี้กล่าวด้วยความมั่นใจว่า ปีนี้ต้องสนุกมากแน่ๆ เพราะว่ามีผู้เล่นไทย ผู้เล่นจีนจำนวนมากในเวียดนาม มาที่ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ คนนี้ก็แชร์มุมมองว่า เมื่อเราเล่นกับผู้เล่นที่ดี เราจะสามารถพัฒนาคุณภาพของเราได้ แต่ถ้าหากว่าเราเอาแต่เล่นอยู่กับผู้เล่นที่แย่ เราก็จะไม่สามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้ ต่อมาครับ คนนี้เข้ามาให้กำลังใจทางศศิภาพรว่า นี่คือการมาเวียดนามครั้งที่2ของเธอ อย่ายอมแพ้นะศศิภาพร มาที่ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ คนนี้กล่าวว่า แฟนกีฬาชาวไทย อย่าต่อว่าศศิภาพรเลย ฉันมักจะเห็นแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามพูดแบบนี้ตลอด ฉันคิดว่าศศิภาพร เธอก็น่ารักเหมือนกัน ฉันเชื่อว่าเธอเองก็ไม่ต้องการที่จะล้มเหลวเช่นกัน เอาละครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นของชาวเวียดนามนะครับ ที่พูดถึงค่าเหนื่อยหรือว่าค่าจ้างของทางศศิภาพรที่ได้รับจากทีมเวียดนาม ที่ผมนะครับนำมาฝากกันในวันนี้ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับคงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ